ไอ้ยอด เกิดอะไรขึ้นวะ
เร็วมึงตำรวจตามมามึงเต็มไปหมดเลยเนี่ย
จริงเหรอวะ
เออ
คุณขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
เฮ้ยนี่ลวนลามผู้หญิงเหรอ คุณตำรวจครับจับไอ้สถุนนี่เลยครับมันบังอาจมาลวนลามลูกสาวท่านนายพลครับ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
จับเลยครับ พี่จัดการเอง
ผมไม่ทำ
เฮ้ยคุณจับผมทำไมผมไม่ทำผิดนะครับยังจะมาเถียงอีกปล่อยให้อยู่คนท้องว่าแกลวนลามน้องระดา
พอได้แล้วค่ะพี่พลวัต คุณตำรวจคะ เขาไม่ได้ทำอะไรระดาเลยนะคะ ปล่อยเขาเถอะค่ะ
ปล่อยผมแล้วครับ
ระดาดูเป็นอะไรหรือเปล่าลูกแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ระดาไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะแม่ ก็แค่หกล้มแล้วเขาก็มาช่วยระดาไว้ก็เท่านั้นเองค่ะ
มาช่วยหรือมาฉวยโอกาสกันแน่ครับน้องระดา น้องระดาเนี่ยไปเรียนอยู่เมืองนอกมานานนะครับ พี่ว่าคงไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคนพวกนี้หรอกครับทางที่ดีเนี่ยพี่ว่านะ น้องระดาอย่าเอาตัวเนี่ยไปเกลือกกลั้วกับคนพวกนี้ดีกว่า มันเสียเกียรติเปล่าๆนะครับ
คุณดูถูกผมเกินไปแล้ว
เอา ดูถูกก็ดีกว่าดูผิดนะ
มันเกิดอะไรกันขึ้นเหรอครับ ไอ้เจ้าสองคนนี่ลูกศิษย์ผมเอง
ก็ไอ้ลูกศิษย์ของคุณเนี่ยครับ มันมายุ่งกับลูกสาวพลโทปกรณ์ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ผมต้องขอโทษแทนลูกศิษย์ผมด้วยนะครับ ต่อไปผมจะดูแลไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ขอโทษนะครับ
ครูครับ ผมไม่ทำอะไรผิดนะครู
ยังจะพูดมาก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ลูกสาวฉันกลับมาปลอดภัยฉันก็ดีใจแล้ว
ครับต้องขอโทษขอโทษด้วยจริงๆครับ
ฉันขอโทษนะ
เอาล่ะแม่ว่ามันดึกมากแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเชิญทางนี้เลยครับคุณน้า
ไปไป
ไปครับน้องระดากลับบ้านครับ น้องระดาครับ
ไอ้พี่ไม่ได้ทำหรอก
เอง
เป็นไรไม่อยากมาคุยไปมึงทีไม่ได้เฮ้ยโอเค
คราวนี้เองโชคดีนะ แต่ฉันขอเตือนไว้ก่อน ถ้าเกิดคราวหน้าฉันเห็นแกพยายามมาทำตัวสนิทชิดเชื้อกับน้องระดาอีกแล้วก็ แกเจ็บตัวแน่
เอ็งทำอะไรกันวะ ทำอะไรกัน
ฝนมันตกครู ผมไม่รู้เรื่อง ผมขอโทษครับ
สุดขอบฟ้าหรือใต้ธาราหมื่นภูผา
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดี ซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ
จะพบชาติได้ไม่มีวันไกลกายผูกใจพันหัวใจ